สบายดีทุกค
สบายด
น
ี
วันนี้มาพอกับน้องน้อยสาวลาวคือเก่าเนาะ
อื้อหา
นี่ไผนี่ทุกคน
สาวเมืองชล
สาวเมืองชล สาวปาปุ้ยเนาะทุกคน <laughs> เพิ่นก็ได้มาหาเฮาเนาะเอ้เฮาสิบอกทุกคนก่อนเนาะว่า ตอนนี้เฮาอยู่ที่สะหวันนะเขตเนาะเฮามาอยู่สะหวันนะเขตได้ประมาณสี่มื้อแล้ว สี่มื้อสี่คืนห้ามื้อสี่คืนเนาะเพราะว่าเฮามาแต่วันอาทิตย์ห้าเลยเนาะอาทิตย์จันทร์คารพุธพฤหัสห้ามื้อสี่คืนเนาะเพราะว่าเฮาก็ได้มาอยู่สวรรค์ก็เฮามานอนโรงหมอเนาะทุกคน เพราะว่า
แม่
แม่ของ
แม่นอน
แม่ของน้อย ได้บ่ได้ประสบอุบัติเหตุเนาะ เพิ่นได้ผ่าตัดผ่าตัดอันนิ้วทงบีเนาะเพราะว่าทบินเฮาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นแหละเนาะเฮ็ดเวียกแล้วพอมาแวะเอาแล้วก็ผู้ดีพากันลงมาสวรรค์เลยเนาะเพราะว่าก็เกือบเนาะทุกคนเพราะว่าหมอว่าว่า
อีกสองมื้อ
เกือบ ถ้าซ่าอีกสองมื้อแม่นเอานำบ่ทันเนาะ
จะ แตก
แม่นนิ้วทงบีกับพี่แหละใหญ่อันกว่าดิโปมือเฮาอีกทุกคนเลยเพราะว่ามันใหญ่แล้วเนาะแบบเราเจ็บแต่ละเทื่อก็คิดว่าเราเป็นกระเพาะเพราะว่าบ่ได้ไปอัน ไปโรงหมอ ไปโรงหมอแต่ละเทื่อเขาเจ้าก็ว่า เป็นอันอิหยัง
เขาเจ้าบ่ได้เป็นหยังแบบ
เป็นนี่อ่าบ่แม่นเป็นนิ้วเนาะอัน
เป็นกระเพาะบ่
เป็นกระเพาะไปโรงหมอก็เขาเจ้าว่าเป็นกระเพาะเป็นกระเพาะแล้วมื้อนั้นแม่เฮาได้ไปอีกเนาะทุกคนไปอันโรงหมออาสะพังทองเนาะอยู่ดงเห็นเพิ่นก็ว่าว่าถุงบีอักเสบเนาะถุงบีอักเสบแล้วก็วางยาให้แล้วก็แม่ก็พอว่า ขอนอนได้บ่เขาเจ้าว่าบ่ให้นอนเนาะบ่ให้นอนแล้วก็พากันเมื่อเฮือนเนาะทุกคนพากันเมื่อเฮือนแล้ว อยู่บ่ได้เนาะเพราะว่ามันเจ็บเด้เจ็บเจ็บแฮงอีหลีแล้วก็พากัน เพราะว่าอยู่บ่ได้แล้ววันนี้ลุงสวรรค์เนาะได้อ่าเมื่อบ้านเมื่อส่งพ่อไอ้เพิ่งเนาะกับแม่เมื่อส่งอยู่บ้านเนาะแล้ว
ไผมาส่งให้อีก
ก็เห็นลุงลุงสอนผู้พ่อไอ้เพิ่งอันมันอยู่ในเฮือนนี่แหละเนาะแล้วก็อยู่อันไปประมาณเราก็เมื่อเมื่อแล้ว เราเห็นเราก็พามาโรงหมอสะหวันนะเขตแล้วมาฮอดอ่าโรงหมอลาวเวียดทบิดเขาโรงหมอลาวเวียดก่อนเขาโรงหมอลาวเวียดแล้ว
หาคนได้นอน หาคนบ่ได้นอน
เข้าโรงหมอแล้วเวียดกะกวดครบวงจรก่อนเนาะแล้ว กวดไปกวดมาแล้วเขาเจ้าว่า เป็นนิ่วนิ่วทงบีเนาะแล้ว แพทย์อยู่ในหั้นเพิ่นก็ว่า เอาไปโรงหมอใหญ่โลดเนาะเพราะว่า
เอาบ่ได้
ทางนั้น บ่ เขาเจ้าบ่รับผ่าตัดเนาะเพราะว่ามันใหญ่เกินแบบนี้หั้นนะแบบ
เออ เขาเจ้าบ่ชำนาญ
เวียก แม่นเวียกนี้เขาเจ้าบ่นั่นคันว่ากวดครบวงจรแล้วเขาเจ้าจะรับเนาะ แล้วไป ไปแล้วก็เฮาก็ เพิ่นหาญาติอันซุเฮากลับมือเฮือนหั้นนะ แล้วทางแพทย์ซุนั้นเพิ่นว่าบ่ให้กลับเนาะเฮ็ดจั่งใดก็ให้มาโรงหมอใหญ่เนาะมาผ่าตัด ย้านมันบ่ทันเพิ่นก็ว่าแบบมันใหญ่เลยหั้นนะใหญ่แฮงอีหลี แล้วก็มาฮอดโรงหมอเนาะตื่นเช้ามา ท่านหมอเพิ่นได้มาเนาะท่านหมอผู้ผ่าตัดแม่นี่แหละเพิ่นได้มาแล้วเพิ่นบีบเบิ่งท้องเพิ่นเลยว่าไปเข้าห้องผ่าตัดเลยแล้วเฮาก็ ก็ผู้ที่ผ่าตัดน้อยหั้นแหละเนาะตอนที่น้อยเป็นไส้ติ่งหั้นแหละเนาะแต่เพิ่นก็ ปีนี้เพิ่นก็ มาผ่าตัดแม่เนาะเว้าง่าย
ปีกายผ่าตัดลูก
ๆแม่นปีกายนี่ผ่าตัดลูกปีนี้ผ่าตัดแม่อู้สุดยอดเลย
ผ่าตัดแม่
อ่า เรื่องที่นานะก็ได้อยู่ห้องเก่าเนาะทุกคนห้องเบอร์อัน เบอร์ที่น้อยอยู่ปีกายนี่แหละ ปีนี้แม่ได้เข้ามาเนาะ <laughs> แล้วก็ซื้อว่าวันว่าเรื่องหวยเนาะแล้วก็ซื้อเลข
บ่ถืกซะบ่
ถูก <laughs> ลุงถูกอันนี้เฮาบ่ได้ซื้อเนาะเพราะว่าเฮาบ่ลิ้นเลขเด้
ถืกจักพันนะ เลขหยังก่อนเนาะเลข
เลขสิบสี่อะเด้มื้อนั้นได้ออก
เออ
พอดีปลายห้องก็สิบสี่เนาะทุกคน ป้าบัดนี้ เฮาขึ้นไปเบิ่งแม่เลยเนาะเพราะว่าเฮามาเปิดกันเด้ อันนี้จะเป็นโรงหมอเนาะนี่ เอาแม่นบ่เด้นี่แม่นหมดแล้วนี่
อือฮึ
แล้วนี่เฮาก็อยู่
แคมของ
แคมของเนาะทุกคนอยู่ใกล้ๆกับฝั่งไทยนี่แหละเนาะคนละฝากเนาะ
คนละภาคกัน
กะ ว่าได้ บ่คิดฮอดข้อยบ่
<laughs> คิดฮอดนั่นแหละ จะมาหานี่
อืม เพิ่นก็สิเมื่อบ้านแล้วเนาะทุกคนอันนี้ เมื่อเมืองชลแล้ว
จะกลับแล้ว
เมื่อขายเครื่องเนาะบ่มีคนขายเครื่องแม่น
มาหาขายเบียร์
นี่เราก็มาเปิดอยู่นี่เพราะว่าอยู่หั้นเขาเจ้าบางคนเขาเจ้าเปิดเพลง บางคนเขาเจ้า อัน
คนหลาย
แม่นคนหลายหลายแฮงอะลิเมื่อวานนี่คนแฮงหลายอยู่โรงหมอป๊อคนไข้อึดบ่ได้อึดเนาะ โคตรเลยหลายแฮงอะลิเนาะ
หาคนบ่ได้นอน กินหลาย
ไปเฮ็ดหยังมา
กินเบียร์
เพิ่นกินแต่แอลกอฮอล์เนาะทุกคนโอ้สุดยอดเลย ป้าบัดนี้เฮาขึ้นไปหาแม่เลยเนาะ
กินเหล้า
นี่เนาะทุกคน ไปย่างอีกละ นี่จะเป็นโซนทางเขาของหมอเนาะ
เข้าตึกพิเศษ
เด นี่จะเป็นห้านขายเครื่องที่เขาเจ้าขายให้คนเจ็บเนาะเพราะว่าคนใดที่บ่มีรถก็ออกมาซื้อทางหน้าได้เนาะทุกคนนี้ โซนนี้ แล้วเฮาก็จะอยู่ ตึกพิเศษเนาะ ขึ้นไปห้องเดียวเฮาสีว่าวเนาะเพราะว่า นี่เฮาย่างอยู่ เว้าแบบว่าอธิบาย เป็นหยังเฮาจังได้มานอนตึกพิเศษเนาะ ไป แล้วเฮาก็มาแวะซื้อหมากไม้นะทุกคน
มันคือส่ง
<laughs> อ้ายเราจะมาขายทุกมื้อเนาะอยู่ในนี้
แม่น คือจื่อเพิ่นแล้วเนาะ
อืม <laughs>
ไม่ได้ขายดี
ขายดีอยู่บ่
พอได้อยู่ได้
พอได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่บ่ปฏิเสธ
<laughs>
เบิดมื้อเลย
ที่ไหนก็เปิด
แม่น
ขึ้นไปละถามเอาเงินนำเด้ออย่าลืม
หายไปนาน
เดี๋ยวนี้มาอยู่ในนี้โดนแห้งลืม
นึกว่าแฮ่งม่วน
<laughs> ลืมไปเพิ่น
ลืมมื้อลืมเวลา
ไม่ได้กลับมา
<laughs>
ใช่ละ นี่
อันนี้อะไร
อันนี้สิบอันนี้แปดสิบแปด ทอนสองจ้ะเออขอบใจ
ไปแบบนี้ นี่จะเป็นตึกเฮาอยู่เนาะทุกคนนี่
ไปกันเลย
ตึกพิเศษ คนเจ็บหลายหลาย แบบ ห้อง ห้องมันบ่พอคนเด้ แม่นบ่
มองบ่พอคนคนบ่พอห้อง
บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิให้ถ่ายหรือบ่แต่เฮาก็ถ่ายไปนี่แหละเนาะ คันเขาเจ้าบ่ให้ถ่ายเฮาก็ ตัดออก นี่บางคนเขาเจ้ามาเยี่ยมพี่น้องเขาเจ้าก็นั่งอยู่ข้างนอกเนาะ นี่ เราจะเข้ามาโซนในเนาะทุกคน คนเจ็บหลายหลายโห มีลิฟต์ด้วยค่ะไว้คือลิฟต์พุ่น <laughs> ลิฟต์ยังใส่งานบ่ได้เนาะ นี่เราก็ขึ้นไปเพราะว่าห้องเราอยู่ชั้นสองเนาะ แต่เราจะมาเห็นเนาะ นี่ผู้บ่าวสาวน้อย <laughs> หยอกซื่อๆ นี่ เราขึ้นมาชั้นสองเลยเนาะ นี่ ก็ฮอดห้องเขาเลยเนาะนี่ อ่า ค่าห้องก็จะประมาณ ปีหน้ามาดูสาว
สองแสนสาม
สองแสนสาวเป็นเงิน เป็นเงินอันบาทกะ
ห้าร้อย
บ่ฮอดห้าร้อยสี่ สี่ร้อยสามสิบบาท เนาะ เพราะว่าปีกายนี้เฮามาอยู่น่ะจะแสนปลายตกอยู่ประมาณสี่ร้อยเฮ้ยสามร้อยกว่า แต่เดี๋ยวนี้เงินขึ้นเนาะอิหยังก็ขึ้นห้องก็ขึ้น ค่าน้ำค่าไฟขึ้นหมด
ค่าครองชีพแพง
แม่นแพงอีหลีเนาะ ไปบัดนี้ เข้าไปหาแม่เลย นี่ <laughs>
ดูก่อน
นี่ นอนอยู่ห้องหมอประมาณ จะคืนแล้ววะสี่คืนแล้วทุกคนจะลืมคืนแล้วเนาะนี่ ก็ยังใส่อันนี้อยู่คือเก่ายังบ่ไข้ขึ้นเนาะ
ใครแล้วอีปอ
ยังบ่ไข้ปานใด <laughs>
ว่าแล้วยังบ่ใคร
เฮาจังมานอนห้องตึกพิเศษนี่เนาะทุกคน เพราะว่าห้องลุ่มนั้น มันเต็มห้องที่พอไอ้เพิงเคยอยู่ เต็ม นี่จะเป็นพอโอ้ ดำคือกันเลยนี่ สบายดีกล้องในตัว
<laughs>
<laughs> พ่อก็เฒ่าแล้วเนาะทุกคน <laughs> แขวก็บอกเลย
เก่าคือกันอายุหลายปีเนาะ
<laughs> นี่เราจะมาอยู่ห้องตึกพิเศษเนาะนี่ เขาก็ใส่อันน้ำเกลือให้ อันนี้จะเป็นอันที่เฮ็ดให้บ่เจ็บเนาะใส่แล้วก็แบบ ไข้แน่หน่อยนึงเออบ่เฮ็ดให้บ่อนปากบาดนะบ่เจ็บเนาะเพราะว่าน้อยเคยใส่มาแล้วเนาะ ใส่แล้วก็มีแห้งบัดแล้วน้ำยาหมดก็โอ้ยเจ็บ
ว่าอีนี่กันกูมือก่อน
<laughs> ถ้าไผอันถ้าไผว่ารู้จักอันแบบว่าเคยผ่าตัดมาแล้วทุกคนอาจจะรู้เนาะว่าเจ็บส่ำใดเนาะ แล้วก็นี่มีหลายเนาะนี่ ผงสโลมน้ำเกลืออืม ค่าห้องก็ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง เนาะค่าห้องแต่ละมื้อค่ากินค่าผ่าตัดโอ้รวมหลายหมดแล้วหมดหลายแล้ว หมดเป็นเท่าใดอะนะทุกเนาะ
มากแล้ว
<laughs> หมู่ก็ย่านสิเมื่อไร
มากแล้วสิพาเมื่อบ้าน
โอ้ย หากะมาเมื่อไร
น้องสิเมื่อบ้านเด้มันขับแล้วขับรถเด้
โอเคโชคดีโชคดีเชียว <laughs> ผู้นี้ย่านแตะหมู่เห็น <laughs> ย่านกล้อง
มื้อหน้าเด้อมื้อหน้า
โอเคมื้อหน้ามาใหม่เด้อเสี่ยว
หน้ามา ไม่ได้ฉันกล่องตามประตูหมดดอก
<laughs> บายบ๊ายบาย <laughs> <laughs> ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำเนาะทุกคนมาอยู่นี่ก็สบายอย่างหนึ่งเสียห้องแพงแต่มีห้องน้ำอีกสังใส่ครบหมดเนาะมีโทรทัศน์นี่เราก็จะเบิ่งโทรทัศน์มืดมือเนาะนี่มีแอร์มีบ่อนอันนี้ของกินเขากินเองเนาะมีตู้เย็นแล้วก็มีตู้ใส่เครื่องเนาะทุกคนนี้แล้วก็บอนนี่ก็จะเป็นบอนที่เฮานอนเนาะนอนแต่ละคืนนั่นแหละ <laughs> หกในน้อยนึงอันนี้จะเป็นบอนพอนั่งอยู่นี่จะเป็นบอนที่พอนอนเนาะนี่จะเป็นบอนนอนคนเจ็บได้อาการดีขึ้นแล้วบ่ไทยแน่บ่ก็จะสีนี่เนาะเขาเจ้าจะใส่ท่อระบายอันนี้เนาะทุกคนนี้โอ้ปาดตอนหน่อยปาดจะบ่ได้ใส่เนาะมันบ่ได้เป็นอันนี้เพราะว่าอยู่ในอันนี้มันอักเสบแล้วเนาะเพราะว่าแพทย์บอกว่ามันห่มน้องเนาะอยู่ในอันนี้อยู่ทางในนะมันสิเป็นน้องแล้วต้องระบายออกนี่อันนี้จะเป็นเขาระบายน้ำเสียอันนี้จะเป็นบ่อระบายอันน้ำบีออกอืมเมื่อคืนนี้ก็บ่ได้นอนเมื่อคืนเนาะเจ็บเพิ่นว่าเจ็บแม่นบ่อืมเจ็บแห้งแล้วเพิ่นคนเฒ่าแล้วมาผ่าตัดโอ้ยแห้งบ่ได้ไปไสบาดนี้ <laughs> อยู่ในห้องก็บ่ได้มีไผเนาะมีแต่พ่อกับแม่เฮาแล้วก็หมู่มาเยี่ยมแล้วก็เมื่อเนาะหมู่ผู้หนึ่งนางปุ้ยก็เพิ่นพาเมื่อเพราะว่านางกับนางก็มานำกันเด้ฝ่าเมื่อแล้วหานี้เพราะว่ามื้อประมาณอีกสองมื้อไอ้เฟิงกับแฟนเพิ่นสิลงมาเนาะกับอลิตาสาวผมยาวแล้วก็อลิสสาวตาตีบน้องบุ้มบิมอะไรเนาะทุกคนสิลงมาแล้วก็น้อยบ่ได้ถ่ายคลิปก็คือว่าสิแหละนี่นี่แหละเนาะเป็นสาเหตุที่เฮาบ่ได้ถ่ายคลิปลงสี่มื้อเนาะเพราะว่าคาอยู่ในโรงหมอเนาะเฝ้าแม่แล้วก็บ่ได้ไปทางใดเนาะเพราะว่ากับฝนตกอยู่พี่ค่ะมันเลยบ่มีเวลาหาก็มีเวลามื้อนี้เนาะเพราะว่าหมู่มาหลายคนก็เลยถ่ายน้อยนึงเนาะบอกบอก เอฟ ซี หั้นแหละบ่ได้หายไปไสดอกอยู่นี่แหละเพราะว่าเท่าแต่บ่มีเวลาถ่ายซื่อๆเนาะเฮาก็ให้ทุกคนเบิ่งคร่าวๆเนาะโรงหมอก็อันนี้จะเป็นตึกพิเศษเนาะแล้วก็ตึกอยู่อันนั้นก็กว้างอยู่โรงหมอสะหวันนะเขตก็เนาะกว้างใหญ่ใหญ่ที่สุดแหละอยู่ในแขวงสะหวันนะเขตนี่เนาะ ตอนผ่าตัดเฮาบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะเพราะว่ามันสารวนคนหลายโพด หลายแฮงอีหลีเนาะกับ บัดยากหั้นนะแบบแล่นนั่นแล่นนี่เนาะพอนี่ก็จะสิเป็นวินพุ่นแหละไปเอายา แต่ละมื้อให้แต่พอไปเอายาเนาะเพราะว่าเฮายัง บ่ฮู้จุดเอายากับไปก็ แต่ละเทื่อก็มีแต่พอไปเอาหั้นนะ เพราะว่าพอฮู้บ่อนเอายาแล้วก็ สบายหั้นนะ บางฮอดนี้เนาะน้อยก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ ถ้าว่าจาบ่สุภาพหรือผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเด้อ คลิปหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบาย